สวัสดีค่ะ วันนี้หนูก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับงาน Biovis นะคะ ซึ่งกลุ่มของหนูจะมีทั้งหมด เก้า คนค่ะ ตอนนี้ได้มีการแบ่งงานในหัวข้อแต่ละหัวข้อให้แต่ละคนไปทำนะคะ ซึ่งหัวข้อที่หนูได้ทำนะคะ ก็คือ SWOT ค่ะ ทำร่วมกับเพื่อนอีก สี่ คนค่ะ และในตอนนี้หนูได้มีการหาข้อมูลเกี่ยวกับ Biovis ว่ามีคู่แข่งแบรนด์ไหนบ้างที่เป็นคู่แข่งของ Biovis ทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมนะคะ แล้วก็ได้ตอนนี้ก็ได้ ก็ได้ข้อมูลมาก็คือจะมีทั้งจุดแข็งจุดอ่อน แล้วก็อุปสรรคแล้วก็โอกาสนะคะของ Biovis ของคู่แข่ง Biovis นะคะ รวมไปถึงหนูก็ได้มีการดูเรื่องราคาของแต่ละแบรนด์ว่าราคาแบรนด์ไหนถูกแบรนด์ไหนแพงที่สุดนะคะ รวมไปถึงดูคุณภาพของแต่ละแบรนด์ด้วยว่าแบรนด์ไหนที่มีคุณภาพที่ดีแล้วลูกค้าติดมากที่สุดนะคะ แล้วอีกอย่างก็คือได้มีการไปดูว่าแบรนด์ไหนที่มียอดขายมากที่สุดในออนไลน์ แบรนด์ไหนมียอดขายมากที่สุดในหน้าร้านนะคะ ก็ตอนนี้ก็ได้มีการรวบรวมกัน แล้วก็ประสานงานกันในกลุ่มกับเพื่อนที่ทำหัวข้อเดียวกันนะคะ หลังจากที่หนูได้มีการทำกันแล้วก็จะได้มีก็จะมีการคุณงงก็จะได้ ก็จะมีการเขียนลงโน้ตนะคะ ของแต่แต่ละหัวข้อของแต่ละคนที่ได้รับมอบหมายกันไปนะคะ ในกลุ่มกลุ่มไลน์แล้วนอกจากนี้หนูยังได้กลุ่มหนูได้มีการสร้างแบบฟอร์มเพื่อที่จะให้กลุ่มเป้าหมายหลักของเราได้มีการกรอกแล้วก็ลงข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับ Biovis ว่ามีความเห็นมากน้อยแค่ไหนเพื่อที่เราจะนำผลลัพธ์ที่ออกมาที่หลายๆคนได้กรอกมาค่ะ มาประมวลแล้วก็มาทำเกี่ยวกับ Biovis ให้ดีที่สุดรวมไปถึงวันนี้นะคะ ได้มีการไปฟังสัมมนาประชุมออนไลน์ของ Biovis ก็จะนำสิ่งที่พี่ๆพูดมาประกอบกับสิ่งที่ทำมาก่อนหน้านี้แล้วให้มันแบบเข้าเข้าด้วยกันให้ดีที่สุด แล้วก็จะได้แล้วก็จะมีการปรึกษากับเพื่อนในกลุ่ม ว่าจะเอายังไงต่อไปเพื่อที่จะให้งาน Biovis ออกมาดีที่สุดค่ะ